แน่นอนครับ เห็นผมถือปืนเฟี้ยวๆแปลกๆแบบนี้มา เพราะนี่คือปืนฉีดน้ำตัวใหม่ล่าสุดที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับ มีเป้าเล็งด้วย อ้าวลืมใส่ถ่านลืมใส่น้ำ <laughs> ก็เพราะเพิ่งแกะกล่องกันแหละครับอ่ะมาดูครับว่ามันเป็นยังไง
555 Infinity.
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับปิ้ว จึกอะไรทำอะไรไม่มีทำอะไรได้ <laughs> สีชมพูอย่างนี้ไม่ต้องตกใจไปครับผมมีลูกสาวแล้วไงก็เลยแบบเอาสีชมพูมาเพราะว่าสุดท้ายแล้วของเล่นทุกอย่างของผมจะตกอยู่ในมือลูกสาวผมนะครับผมเลยต้องเลือกสีที่ลูกสาวผมชอบสีชมพูนั่นเองปิ้ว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 อู้ นี่ก็เป็นปืนฉีดน้ำอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมาแนะนำในวันนี้นะครับส่วนตัวผมมองว่าดีไซน์ตัวเนี้ยเฟี้ยวกว่าใครเพื่อนเลยนะครับผมให้เพื่อนดูรอบนี่ นะ นี่เท่อะที่จับปุ๊บตรงที่เหนี่ยวไกอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้เหมือนจะเป็นระบบดูดน้ำได้ด้วยนะครับหรือเปล่าไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เหมือนกันหลายตัวผมทำท่าสับสนงงนะครับแล้วก็เป็นปืนฉีดน้ำไฟฟ้าครับถอดตรงนี้มาใส่แบตเตอรี่ได้นะครับในกล่องที่เขาให้มาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก็ได้ วันนี้เอาแบบให้ดูตรงนี้เลยไม่ต้องแกะกล่องกันใหม่แล้วนะครับอุปกรณ์มาพร้อมเหมือนเดิมครับนี่มีถ่านมีสายชาร์จแล้วก็มีไขควงนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นระบบแบบปิดแบบไขควงอย่างดีเลยนะครับต้องไขเข้าไขออกเวลาจะใส่ถ่านนะครับนี่ โอเคนะส่วนตัวผมชอบคือผมดูตัว รูปร่างดีไซน์เขารู้สึกว่าเฮ้ย มันเท่มันแปลกดีนะครับนี่ต้องเปิดใส่น้ำเปิดตรงนี้ครับเปิดอย่างนี้ปุ๊บกรอกน้ำลงไปนะครับซึ่ง อาจจะกรอกได้ไม่มากนะก็อาจจะอยู่ในบริเวณตรงเนี้ยนะครับก็ดีจะได้ไม่หนักนะ <laughs> อาจยิงได้น้อยแต่ไม่หนักมันต้องแลกกันถ้าอยากยิงได้เยอะนานๆก็ต้องแบกหนักอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับซึ่งขนาดนะครับพอดีมือนะผมว่ากำลังได้อยู่ อาจจะเล็กไปสำหรับผมนี่รู้สึกว่าแบบผมต้องจับแบบหุบเข้ามาอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กเล็กๆอย่างลูกผมหรือว่าน้องสักอะไร10 กว่าขวบเนี่ย10 กว่า 20อะไรเงี้ยเฮ้ยกำลังพอดีนะครับผมว่าได้อยู่เลยนะครับผมตัวใหญ่ไปเองเลยอ้วนนะไม่ใช่อะไรพูดง่ายๆนะครับอ่ะนี่โอเคจิ้วจิ้วจิ้วก็ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับดูนะครับว่าตัวนี้มันทำอะไรได้บ้างแน่นอนก็เติมน้ำด้านบนนะครับแล้วก็ใส่ถ่านเดี๋ยวผมแกะใส่ถ่านก่อนดีกว่านะแล้วลองฟังเสียงเขาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองไปฟังข้างล่างแบบเสียงลมเสียงนกเสียงไม้อะไรเราจะไม่ได้ยินเสียงปืนนะตัวนี้ต้องบอกว่าเน้นมินิมอลครับช่องใส่ถ่านก็เล็กนิดเดียวนะครับ ปิดลงไป ปึ๊บ ขันแน่นๆด้วยต้องลองยิงก่อนเฮ้ยโอเคได้นะครับ มีน้ำมาด้วยมาจากไหนเนี่ยฮะโอ้โหแสดงว่าเขาน่าจะ test มาก่อนแน่เลยครับ <laughs> น้ำพุ่งไปเจอเลยโดนห้องผมหมดอ่ะโอเคตรงนี้ใช้ได้อยู่นะครับไปงั้นเดี๋ยวเราลงไปลองเล่นจริงดูครับเติมน้ำหรือจะดูดน้ำอะไรลองดูกันครับไป อ่ะเติมน้ำกันก่อนเลยครับ โอเค ปึ๊บมาดูกันครับ ตรงนี้อย่าใส่น้ำเยอะเกินนะดูนะ <laughs> อ่ะลองดูครับ ค่อนข้างรัวครับผมกดค้างให้ดูนะ นี่หรือจะเทียนัดก็ได้ อ่ะมาดูแต่กำแพงครับจะได้เห็นเวลามันยิงไป โอ้โห รัวนะรัวนะ ว้า เนี่ยเมื่อกี้ยิงไปแล้ว 1,200 กว่านัด สุดยอดเลยนะครับให้ยิงแค่นัด โอ้ได้อยู่ได้อยู่อ่ะเหมือนเดิมมาดูความไกลครับนะยิงไปนู่นดูนะครับว่าถึงต้นทุเรียนต้นนี้ไหมนะ โอ้ยถึง โอ้ ได้อยู่ครับนี่คือยิงโค้งไปยิงตรงก็อย่างงี้โค้งขึ้นไป โอ้ถ้ายิงโค้งนี้ผมว่าไปได้ถึง10 เมตรได้เลยไปไกลมาก โอเค ดีเลย ทดสอบความแม่นที่เป้านี่ครับผมจะเล็งเป้านี้ที่บริเวณหัวขวดน้ำนี้นะครับดูนะครับว่าผมจะยิงโดนไหม เฮ้ยมันเบี้ยวสายเดี๋ยว <laughs> คือเป้าที่ผมเล็งอ่ะผมเล็งเป้าที่หัวดีใช่ไหมครับน้ำที่ออกมามันออกเยื้องไปอย่างนี้แสดงว่าเราเล็งต้องเล็งเผื่อขวานิดนึงทำไม เผื่อขวานิดนึง นี่โดนเลยโดนเลยโดนเลยโดน แสดงว่าเป้าเบี้ยวขวาปรับได้ไหมเนี่ยปรับไม่ได้ ไม่เป็นไรก็ขำๆจริงๆเขาไม่มีใครมานั่งเล็งยิงกันอยู่หรอกเนาะก็เจอปุ๊บก็ยิงเลยเจอปุ๊บก็ยิงเลยนะครับเวลาเล่นสงกรานต์กันนะ โอเคนะครับจุดขายของตัวนี้นะครับก็คือรูปร่าง ทั้งรูปร่างทั้งสีสันอะไรเงี้ยคือดูเท่ดูเหมือนปืนแห่งโลกอนาคตอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจก็จัดไปได้นะครับมันมีเยอะมากผมรีวิวมาหลายตัวแล้วนะครับก็ลองดูเพื่อนๆถูกใจตัวไหนก็จัดกันละกันนะครับเลือกสักหนึ่งตัวละกันตัวนี้จุดเด่นวงกลมตรงนี้เด่นชัดมากเลยนะครับเป็นไฟฟ้านะเหมือนที่บอก อย่าลืมชาร์จแบตด้วยนะครับนี่สนใจบ้างตัวนี้ก็ลิงก์ที่ใต้วิดีโอเลยนะครับมี2สีนะครับ2หรือ3ไม่แน่ใจจำไม่ได้ละจะลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับนี่ครับก็คือของสุดเฟี้ยวที่ผมมารีวิวในวันนี้นะครับโอเคครับยังไงก็ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสงกรานต์ปีนี้ขอให้เพื่อนเล่นน้ำกันให้สนุกนะครับปืนไฟฟ้า